ครับมาดู เงิน10 บาทเหรียญนี้ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบนี่กลมนะครับนี่ ขอบนี่กลม นะครับ ขอบ กลมเลยนะครับไม่มีลาย ไม่รู้เขาทำออกจากกองกระสาบมาหรือคนมาทำนะครับ เนี่ย ไอตัวนิกเกิลนี้ก็ลายนะครับ แต่ขอบไม่เสียหายนะครับขอบตรงกลางนี่ไม่เสียหาย ขอบตรงนี้ก็ไม่เสียหายนะครับ ขอบนี้ก็ไม่เสียหายนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับนี่ คนมาทำอีกทีหนึ่งหรือทำออกมาจากกองกระสาบ นะครับเนี่ยดูหน้าพ่อหลวงนี่ก็จึง เนี่ย ยังลายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจับยกขึ้นมาให้ดูลายทำไมลาย แปลกๆผิดปกตินะครับ เนี่ย ทำไมลายอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ เนี่ยเป็นลายอะไรอย่างนี้นะครับ นิกเกิลก็ลายนะครับเนี่ย แต่ขอบนี่เสมอกันดีจริงๆนะครับ นี่ แต่นิกเกิลก็ลายทองเหลืองก็ลายนะครับนี่ ทองเหลืองก็ลาย คนมาทำเขาทำยังไงทำได้นะครับนี่ ด้านหลังก็แบบเดียวกันนะครับนี่ แปลกๆเลยเงิน นะครับ เดี๋ยวดูงี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะพลิกไปตรงกรอบตัด กรอบปั๊มลงมาจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ดูลายสิครับนี่ ก็ทำได้สวยจริงๆนะครับไม่รู้เอาอะไรมาทำจากเป็นจากกองกระสาบมาหรือ คนมาทำ นะครับ ถ้าคนเขาทำก็เขาทำได้หรืออย่างนี้ เขาเอาอะไรมาทำ เนียนเลยนะครับนี่เนียนเลยนะไม่ถึงไม่เสมอกันก็เนียนเลยนะครับ ไม่เป็นตุ่มเป็นตัวนะครับเนียนเลยนะครับ สีเนียนเลยนะครับนี่ สีทองเหลืองนี่เนียนเลยนะครับ นี่ครับดูกรอบสิครับนี่ เหมือนกับไอ้ล้อแม็กนะครับนี่ ไม่มี ดุ้งมีอะไรเลยนะครับเหมือนกับล้อแม็กนะครับ เนี่ย ล้อแม็กเลยนะครับนี่เป็นกรอบ เนี่ย เป็นล้อแม็กเลยนะครับเป็นแอ่งกระทะเลยนะครับ เนี่ย เป็นแอ่งกระทะเลยนะ เนี่ย เป็นแอ่งกระทะเลยนะครับเนี่ย ดูทองเหลืองหรือว่าพ่อหลวงนะครับนี่ พ่อหลวงร.9นะครับเนี่ย นิกเกิลก็ ลายดีจริงๆนะครับนี่พ่อหลวงก็ยังลายดีนะครับ เนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นจากกองกระสาบมาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรียงดีด้วยนะครับเรียง นะครับ เหี่ยวย่นนะครับ เนี่ย ดูให้จะๆเลยนะครับเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เหรียญอะไรนะครับนี่ เป็นแอ่งกระทะเลยนะครับเนี่ยเป็นแอ่งกระทะเลยกรอบนี่ สวยจริงๆนะครับ นี่มันกับล้อแม็กเลยนะครับนี่ล้อแม็กเลยนะครับเนี่ย10 บาทนะครับเนี่ย ถ้า ออกจากกองกระสาบมาเลยน่าจะเป็นเหรียญหายาก หรือคนมาทำอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวหนังสือก็ลายนะครับเนี่ย แต่ ประเทศไทยก็ยังอ่านได้อยู่นะครับ เนี่ย10 บาทก็ยังชัดเจนดี นะครับ ปีพ.ศ. 2547นะครับ ปี47เนี่ยเลข4นะครับ47เนี่ย โอ้ สวยจริงๆนะครับ เนี่ย รัชกาลที่9นะครับ ประเทศไทยนะครับนี่ประเทศไทย นะครับ เหรียญสวยนะครับสวย สวยจริงๆนะครับ ดูสิครับนี่นิกเกิลโทรศัพท์ไม่ชัดนะครับเนี่ยนิกเกิล หรือว่าทองเหลืองนะครับ สวยสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวดูนี่กันนะครับ นี่ ทองเหลืองก็กรอบขึ้นสวยด้วยนะครับนี่สวย เป็นแอ่งกระทะแล้วก็ไอ เป็นล้อแม็กเลยว่างั้นเถอะ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์มาด้วยว่าเหรียญเขาทำจากกองกระสาบหรือคนมาทำอีกทีหนึ่ง ครับขอบคุณครับ